ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้อง วันนี้พาไปเฮ็ดเมนูไก่บ้านกินครับผม วันนี้ขอเสนอเมนูไก่บ้านต้มน้ำปลา ปลา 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 เริ่มจากตั้งหม้อเดือดๆ ครับ น้ำเดือดๆ ใส่เกลือลงไปครับผม ตามด้วยสมุนไพรต่างๆ นานาครับพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลานี่ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระเทียมทุบ รากผักชี ใบมะกรูด ขมิ้นสด น้ำตาลปี๊บครับผม นี่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปครับ สมุนไพรอ้อยต่อยครับพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาก็ต้องขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาอย่างดีครับผม ใส่ลงไป เพิ่มความนัวความเข้มข้นด้วยผงปรุงรสครับผม ผงนัวครับผม ผงนัว ผงปรุงรส ใส่ลงไป เพิ่มความนัว เพิ่มความเข้มข้นครับ โคเล่ โคเล่ ให้น้ำตาลปี๊บละลายครับพี่น้อง โคเล่ไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าน้ำตาลปี๊บเฮาจะละลายดีครับพี่น้อง นี่ พอน้ำตาลปี๊บเฮาละลายแล้ว เฮาก็เตรียมนี่ครับ ไก่บ้านล้างทำความสะอาดครับผม ใส่ลงไป มื้อนี้จะเฮ็ดสองโตเลยครับพี่น้อง นี่ เครื่องในซื้อมาเพิ่มครับผม นี่เครื่องในซื้อมาเพิ่ม อยากกินเครื่องในหลายก็ซื้อมาเพิ่มใส่เอาครับ ผมจะต้มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก นี่ครับ สีสันหน้าตาจะออกมาประมาณนี้ มาเช็คความเปื่อยความสุกกันครับ เอาส้อมเช็คเบิ่งครับผม จิ้มลงไป ถ้าบ่มีเนื้อติดมากับส้อมก็แสดงว่าสุกแล้วครับผม นี่ เรียบร้อย เราจะตักมาให้พี่น้องเบิ่งครับ สีสันหน้าตาน่ากินบ่ครับพี่น้อง นี่ สองตัวเน้นๆ ครับผม ความเปื่อยนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง เปื่อยแท้แน่นอนครับผม ถ้าไก่ตัวใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มเวลาขึ้นไปได้ครับพี่น้อง อยู่ที่พี่น้องมักครับ นี่ จัดเสิร์ฟเรียบร้อย สองตัวเน้นๆ ครับ ไก่บ้านต้มน้ำปลา พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง เครื่องในเน้นๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ครับผม สุดยอด เฮ็ดง่ายครับเมนูนี้ครับ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ชั้นเลิศครับพี่น้อง นี่ เปื่อยบ่เปื่อยเบิ่งเอาครับพี่น้อง ตักน้ำจิ้มรสเด็ดเฮาราดลงไปครับ อื้อหือ ซีดเลยพี่น้อง ไปครับผม สวบ